เฉยเลย แค่นี้ชำระด้วยเงิน <laughs> ถ้าตามที่พีเคบอกนะถ้าใครส่งห้าร้อยดาวได้พีเคจะยอมเล่นเกมผีอ่ะ เอาดิ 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 <laughs> ค้าอยู่นะ ค้าอยู่นะ คนดูที่อยากให้พีเคเล่นเกมผีอ่ะ ฉันค้าอยู่นะ ฉันค้าอยู่นะ ใครส่งห้าร้อยดาวนะ ฉันจะเล่นเกมผีเลย ฉันค้าอยู่ ไม่มีใครส่งได้หรอก เชื่อดิ
あっちこっち毎日荒れる運気予報はまじまじとふもふもどうにかこうにかしてあげましょう。
ใครใคร donate ห้าร้อยบาทพีเค พีเคขีบนะ ใคร donate ห้าร้อยบาทพีเคขีบนะ คุณจะให้พีเคเล่นเกมเล่นเกมผีเหรอ คุณคุณไม่สงสารหูตัวเองเหรอคะที่การที่แบบว่าเสียหนึ่งห้าร้อยบาทให้กับพีเคแล้วให้พีเคเล่นเกมผีแล้วทุกคนจะหูแตกหูหนวกจนแบบว่าไม่หลับไม่นอนนะคะผมทุกคนทุกคนมันคุ้มค่ากับราคาแล้วเหรอฮะ โอ้ยจีปาโปมาโปมาปอดีกาปอดีกาชีเตไอพิมาซา จีจีจีมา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 จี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 มาผมมีนะจีมาจีมามีออนิกิโนนีนายโยคาตุไคจี ปะเตไอพูเลวาซี อ้า ไอ้ อ้า โอ้ยกูเล่นไม่คนเลย ขอบคุณสำหรับ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทด้วยนะครับผม โอ้โห โอ้โห ไม่คิดว่าคนจะมาโดนเหตุจริง พี่ พี่มันมากเกินไปแล้ว พี่ พี่ห้าร้อยบาท มันเกินไป อุ้ยกูไม่คิดว่ากูจะโดน มีคนโดนเหตุจริงอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวเขาอ่านข้อความบอก ใครเสียใจเสียดายไม่มีตังโดเนทให้พีเคเล่นเกมผี แต่ก็ผมมีพร้อมที่จะให้พีเคเล่นเกมผี กูขอโทษกูไม่น่าท้าเลย กูขอโทษกูไม่น่าท้าเลย กูไม่น่าท้าเลยท้ามาเป็นเดือนมีคนโดเนทจริงๆแล้วครับผมมีคนที่อยากให้เล่น พี เค ห้าร้อยบาทสมใจแล้วนะครับผม วันกามไป